เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์ใหม่ เชียงกงหน่อยครับ วันนี้ก็ ลูกค้าเอาเครื่องมาส่งช่างดำนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเครื่องยนต์จะ ทดสอบผ่านไหมนะครับ
ต่อก่อนต่อ
ถ้าผ่านก็ซื้อขายกันได้นะครับผม ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ นิสสัน BIG.M ฝาแดงนะครับ
เอาตัวนี้มาต่อด้วยตัวนี้
พอเอาน้ำมันมัดเนี่ย
เครื่องเก่าเชียงกง
เอาน้ำมันมัดเลย
พร้อมกับชุดเกียร์นะครับ
ดูดใส่ท่อนี่เลย
ตอนนี้พี่ดำก็
ไอ้สายขาวๆไม่ได้หรอ
ให้เขาเล็กไป
ทำการเดินระบบแยก
ไม่รู้มันตันช่องไหน
สตาร์ทกันบนรถนี่แหละครับ ไม่ต้องลง เช็คกันให้ผ่านก่อนนะครับผม
อยากให้น้ำมันไหลทิ้งก่อนไปเลย
เดี๋ยวดูวิธีการ
เอาไขควง
สตาร์ทเครื่อง
5 แฉกอะ6 แฉก3 แฉกอะ
แบบ ไม่ต้องชนอยู่รถนะครับ เป็นการสตาร์ทเช็คระบบเครื่องยนต์
แฉกไหม
โอ้โห ทำดีแท้
ตัวแรงนะ
ดูดน้ำมัน
โอ้
รถไม่ใช่รถเราสนใจอะไร
มันจะหมดน้ำมัน
พอดีอันนี้พอนะ
เดี๋ยวมาดูกันครับ เครื่องยอดฮิตติดอันดับ ที่นิยมใช้กันนะครับผม BIG.M ฝาแดงนะครับ
มีไฟบ่เนาะ
นิสสัน
น่าจะมี นะ
พวก
ได้แล้ว
TFR พวกเครื่องไซโคลนอะไรก็ราคาก็ได้ทุก ใครมีเครื่องก็เอามาขายได้ครับ วันนี้ก็ คุณหมอกร
เหงื่อ
เช็คแบตเตอรี่ก่อน <laughs> มีไฟไหม
โอ้มีอยู่ มี
มีไฟอยู่นะ
เฮ้ย ไหนเข้าไหนดิ
นี่แล้ว ไม่ใช่เอานี่เอาสายกันหนึ่งไม่ใช่ไม่ใช่สายนี่
เดี๋ยวดูก่อน
นะ
มันใหญ่ขนาดไหน อันนี้จะได้ไหม
ได้อยู่ตัวนี้ท่อใหญ่อยู่
ใจเย็นนะท่านผู้ชม
เอา
ล้างไล่น้ำมันอยู่
มาโอ้ อันนี้ไล่ลมก่อนใช่ไหม
ไล่ล้างท่อพัดท่อ
โอ้โหพุ่ง
ร้อนเตรียมสายมา
อ่ะ เตรียมสตาร์ทแล้วครับเอาดูเกียร์ยัง <laughs> เดี๋ยวฟาดคาตะกอน เอา เดี๋ยวเราจะได้
เฮ้ย
ฟังเสียง
เอารุด
โอ้
อันนี้ไม่ได้เตรียมเครื่องมือนะครับ
มีไอ้นั่นล็อก
แบบสุดๆเลย
ย้ายของใหม่วุ่นวายยังไม่ได้เตรียมอะไรเลย
ไม่ต้องรัดนะ
ดันไว้เอาแค่นี้ไว้
พลาดแล้วครับ
ไม่เข้าน้ำมันหลักกระดำ มาแล้ว มาแล้ว
มันออกยังล่ะ
ออกแล้ว
ก่อนกดเครื่องนะ
ออกแล้ว ขยับรถมาอีกออกแล้ว
ไปเซโลน้อยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเซโลน้อยแป๊บ
สายสั้นวันนั้นไม่อยู่
ถอยได้อยู่
สายสั้นวันนั้นไม่อยู่ สายสั้นวันนั้นนะ
เดี๋ยว ลองดูก่อน ว่ามันเต๊กเต๊กไหม คือบอกไป
เข้าแล้ว
อ๋อยังไม่ได้แตะตรงนี้เลย สายสั้นมา บอกสายหน่อย
โอ้แบต
สาย สั้นสายสั้นมา
เดี๋ยว
แบตเตอรี่เปล่า
นี่สายเยอะไหมเยอะไหม เช็คไฟเยอะไหมเมื่อกี้ขอเช็คไฟหน่อย
มี
มั่นใจนะ แบตมาจากไหนไม่รู้นี่ แท้เลย
เอา ติดแท้แน่นอนนะ
เอา
โอ้ชักลอกลงอีกดิ้นเครื่องดิ้น ไม่ได้
เดี๋ยว
ชักลอกลงอีกดิ ชักลอกลงหน่อยดิ มันดิ้นเลย ลง
อะไรขึ้นลงเนี่ย
ใครสนใจเครื่องยนต์ก็ ติดต่อสอบถามกันได้ครับ ราคาไม่แพง
สตาร์ทข้างล่างแล้วกระดำ
พ่วงอีกอัน นี่มีไฟไหมลองมัดดู มีไหม
ลองมาใส่ตัวนี้ดีกว่า
คีบมาพ่วงดิ คีบเอาสายมาพ่วง สองตัวเลย
บวก
ลบ
บวก
เพิ่มกระแสไฟแล้วครับผมแบต2ลูกแล้วน่าจะติดแล้วครับทีนี้ เจ้าฝาแดงจะติดไหมเอ่ยลุ้นกันครับ
หนักกว่าเดิมอีก
หนักกว่าเดิม
เดี๋ยวมันล้มลง
โอ้
มันจะดำเยอะสายขั้วทองแดง ที่ไว้ เดี๋ยวแยกให้หน่อยดิไม่ได้เร่ง แยกน้ำมันให้หน่อย เดี๋ยวนะ มันเข้าได้มันมีสายรัดไงมีสายเข็มขัดรัดไหม
ไม่มี
เอาไว้โอ้
มันไม่อยู่ที่ตะดำลูก เดี๋ยว เดี๋ยวตะดำ
เอาได้แบตลูกใหม่แล้ว
บวก
ตอนนี้ก็น่าจะติดแล้วแหละครับ
อันนี้ดีวะตัวนี้วะ
โอ้
แตะไว้หน่อย
โห วันจี
น้ำมันใครแยกน้ำมันให้เหรอ ไม่ต้องผ่อนแล้วก็ผ่อนเครื่อง
พอไม่ผ่านไม่ผ่าน ดันก่อน ดัน
ดันดิ
ดันหลาย
ดัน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 
ผ่านไม่ผ่าน
พูดเลย
ดันแรงครับผม
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
นี่คือ ระเบียบการ
นู่นดันจน
ซื้อเครื่องยนต์นะครับผมช่างดำ
โอ้
ก็จะมีการตรวจเช็ค ก่อนที่จะซื้อเครื่องยนต์มาขายนะครับ ถ้าเครื่องยนต์ไม่ผ่านก็
ไม่รับครับ
<laughs> ไว้ก่อน
นี่ ยกขึ้นยกขึ้น
เอาไว้ก่อนนะครับ
ไปขึ้น
เอาไว้ก่อนส่งกลับครับ อันนี้เครื่องยนต์มีดันครับผม กรณีถ้ามีไอมีดันนี่ก็คือเอาไว้ก่อนนะครับ
ไหนเอาตัวไหนเอาเนี่ย นี่ด้วยเหรอ
ไปสัก17ไปครับ17ไป
ไม่ไหว
ได้เขาเปลี่ยนแหวนเอาใบคุมเครื่องมันก็มี
ถ้า
ใดชุดนี้ไปอีก
ใครจะเอามาขายก็
เท่ากับเครื่องอยู่แค่
เช็คเครื่องให้ดีก่อนนะครับผม
14,000 กว่าบาทเองถ้าตีใดตัวนี้นะ
15ได้อยู่15 ลงอยู่
เช็คเครื่องให้ดีก่อนนะครับ ก่อนที่จะ
15หมด 15นั้นได้
เอาหยวน
เอามานะครับผมเพราะว่าการที่เรา
เอาลง
เอา เอาวะ
จะทำการซื้อก็ต้องเช็ค
เดี๋ยวอย่าเพิ่งถอดอันนี้ละ
ไหว
เครื่องยนต์ให้ดีครับผม
นี่
ถ้าเครื่องยนต์มีปัญหาเราก็ไม่ซื้อครับเพราะว่า บางทีลูกค้ามาซื้อก็อยากได้เครื่องดีๆครับเราก็เช็คเครื่องดีๆให้นะครับผมนะ
แหวนมันยังไม่ทำงาน
อ๋อพี่ สรุปแล้วเป็นไงสรุปแล้วเป็นไงเครื่อง
สรุปว่าเครื่องมันไม่ผ่านมี น้ำมันเครื่องดัน
อ๋อเราก็ไม่รับไม่
เรารับซื้ออยู่แต่ว่ารับซื้อ
เป็นอะไร
เป็นอะไรถูกหน่อย
อ๋อครับครับแต่ก็จะซื้อในราคาเต็มไม่ได้เนาะ
ก็อย่างน้อยก็เกียร์ใช้ได้ไดสตาร์ทใช้ได้
แหวนมัน
ได
อ๋อ
ตายทั้งดำ
บิน
แหวนตายต้องให้มันทำงานสักหน่อยแหวนมันอ้ามาหายแล้ว
ครับต้องนิมนต์พระมาสวดบังสกุลเพราะว่าแหวนตายแล้ว
<laughs>
อืม
เอาก็สรุปแล้วก็ซื้อไว้เป็นอะไรครับ
ก็ซื้อไว้เป็นอะไรก็ใครสนใจก็10,000 กว่าบาท
หมื่นกว่าบาทเนาะชุดนี้ขายหมื่นกว่าบาทเนาะ
ชุดนี้10,000 กว่าบาท ทั้งหมดเลย10,000 กว่าบาท 18,000
ฮะ
18,000
18,000เนาะ18,000
18,000ก็ได้ทั้งเกียร์ได้ทั้งปั๊มเพิ่มอะไรที่ใช้ไม่ได้ก็เอา
ทั้งหมดเลย ทั้งหมดเลยแต่ก็เราก็ว่าไปตามสภาพเนาะ เราก็ซื้อไว้แต่ว่าเป็นอะไรนะครับ
อันนี้ก็ขายนี่อันนี้ก็ขายนี่ก็ขายนี่ก็ขาย
โอเค เครื่องยนต์ด้วย ตอนนี้มีเครื่องยนต์อะไรบ้างครับผม
อันนี้ มังกร
มังกรดำ
อันนี้มังกรดำนี่20,000
เครื่องนี้20,000ก็เครื่องนี้ไม่ไอไม่อะไรเนาะ
ตัวนี้นี่6,500
อ๋อ
ตัวนั้น8,500
ครับ
ตัวนี้ซื้อมาจาก เสี่ยนุ้ย
เสียนุ้ย
ครับผม8 แรง 8 แรงครึ่งก็ขาย
<laughs> แปด
8,500
โอ้เครื่องฟิตมาใหม่ครับตัวนี้
เครื่องนี้สตาร์ทง่ายมากเร็วแบบ
ฟิตใหม่
หมุนแค่3 รอบนี่ก็ติดแล้ว
จริงๆครับเครื่องดี
เครื่องดีตัวนี้ ตัวนี้ก็ดี อันนี้ดีตัวนู้นเครื่องไม่ผ่าน
ดีครับ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกเครื่องยนต์เนาะ
ครับเครื่องยนต์
ใครสนใจเครื่องยนต์ก็ตอนนี้
มาได้
อยู่ที่นี่มีอยู่สองแต่ว่ามีที่อู่ใหญ่
มีที่อู่ใหญ่ตัวนี้เป็นสาขาเมียน้อย
มีหลายรุ่นเลยนะครับ อ๋อ
ครับ
ใครสนใจเครื่องยนต์ก็
เป็นบ้านเมียน้อย
มาดูได้ครับผมอู่ช่างดำนะครับผมเอาคลิปนี้ขอบคุณพี่มากครับขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ